ไปเที่ยวกันค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ ท่านผู้ชม ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันค่ะ พาเด็กๆ ไปเที่ยวแล้ว วันนี้เสาร์อาทิตย์แล้ว พาลิลลี่กับน้องมะนาวไปเที่ยว ไปหายืมเงินมาเมื่อวานนี่ พี่น้อง ไปยืมเงินพาลูกๆ ไปเที่ยว พี่น้องค่ะ เพราะว่ามีอีหมาขี้เรื้อนมันบอกว่ามึงไปยืม ไม่ได้ขอข้าวใครแดกนะ แต่ไปยืมเงินเขามา อย่าลืมไปตัดดอกหน่อยนะ เออ กูยืมเงินพ่อมึงไง มึงเลยรู้ โอเค <laughs> เดี๋ยวกูไปตัดให้นะ ชาติหน้าตอนบ่ายๆ บอกพ่อมึงด้วย เนาะ เออ พาเด็กๆ ไปเที่ยวดีกว่า พ่อแม่พี่น้องค่ะ ดิ้น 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 ดิ้นเข้ามาว่าสั่น ถึงน้ำร้อนลวกแต่เช้ามืด <laughs> อิ๊ว พี่น้อง ไปพี่น้องคะ มื้อนี้ก็บ่เว้าหลาย ยายห่าง ส่ำนี้ก็พอแล้ว พอเป็นน้ำจิ้มพี่น้องคะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะท่านผู้ชม พาเด็กๆ ไปเที่ยว พาลิลลี่ไปเที่ยว บ่าวเพชรก็เป็นโซเฟอร์นะพี่น้องนะ น้องมะนาวก็เป็นคุณหนู พี่น้องคะ นอนอยู่นี่แหละ คุณหนูน้องมะนาวนะ เพราะว่าลูกอะไรรู้ไหม ลูกคุณนาย <laughs> ลูกคุณนายโนนสะอาด ก็ต้องเป็นคุณหนูนะคะ จำสกโหลกกะลาไว้นะคะทุกคน เฉพาะนะคะ เฉพาะค่ะ เฉพาะค่ะ พูดไม่เพราะจัง หยาบคายจังเลย อ๋อเหรอคะ มันน้อยไปค่ะ ถ้าแม่นว่า ถ้าไม่สร้างรายได้จะเอายิ่งกว่านั้นอีก แต่ทีนี้น่ะ หยาบเยอะไม่ได้ เดี๋ยวติดแดง เดี๋ยวไม่ได้ตังค์เสียเปรียบค่ะ ต้องให้มันได้ตังค์ค่ะ เวลาด่า อยากจะด่าสถุนมากกว่านั้นค่ะ แต่มันได้แค่นี้นะคะทุกคน ต้องทำใจค่ะ <laughs> เนาะ ต้องทำใจเนาะ เออ จริงๆ แล้วสาวมนก็อยากจะด่าแรงกว่านั้นแหละ อยากจะขุดเอามาให้หมดนะ โคตรเหง้าสักหลาดใครก็แล้วแต่ที่มันมาด่าสาวมนน่ะนะคะทุกคน มาอยู่ประเทศเขายังปากดี เดี๋ยวได้ของแถมอีกโว้ย ได้ของแถมเยอะค่ะ ซื้อโทรศัพท์ก็ได้ของแถม ซื้อทีวีก็ได้ของแถม ซื้อผักก็ได้ผักแถมพี่น้องค่ะ ซื้อผลไม้โลนึงก็ได้แถมลูกนึง ว่าซั่นซะ เออ ได้ตลอดค่ะของแถม
อันนั้นเป็นการข่มขู่ได้นะ
ได้ตลอด เออ พูดจาหยาบคายรับฟังไม่ได้ โลกสวยนักก็ไปดูช่องอื่นค่ะ ไปดูเลยค่ะช่องอื่น อย่ามาดูช่องฉันค่ะ ช่องฉันมันหยาบคาย ช่องคนไม่ดีค่ะ คนดีอย่าเข้ามานะคะ ให้แต่คนชั่วๆนะเข้ามาฟังค่ะ จะได้เหมาะสมกันดีค่ะ <laughs> จะได้ศีลเสมอกันค่ะ จะได้ไม่ต้องแบบ มึงด่ากู โอ้ กูเสียเปรียบมึงจังเลย กูโดนแต่มึงด่าอย่างเงี้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชม เออ โอ้ย ไปเที่ยววันนี้ก็สนุกดีนะเนี่ย อ้าว อันนี้มันเส้นไปทางขอนแก่นไม่ใช่เหรอคะคุณพ่อ
แก่น มหาสารคาม ขอนแก่น
แม่นบ่า โอ้ จะไปหลายจังหวัดเลยเด้อเนี่ยเนาะ
แล้ว GPS เราล่ะ
อะไร แม่ก็พูดเล่นไปงั้นแหละ ไม่ต้องมาสนใจหรอกค่ะ
อันนี้ไป
แค่ทักเล่นเฉยๆ ประเทศไทยเนี่ย อีคางคกเป็นอีต่างด้าวค่ะ ไปอีคางคกไปได้ทั่วประเทศค่ะ
ไปได้เหมือนกันหมดอะนะ
กูไม่เจ็บหรอกด่ากูอีต่างด้าวนะ เพราะมันเรื่องจริง เออ อันอีมึงพวกมึง มึง มึง มึงน่ะ ไปอยู่ประเทศนอกนะ มึงคิดว่ามึงเป็นเจ้าของประเทศเขาบ่ มึงก็อีต่างด้าวเหมือนกันนั่นแหละพวกมึงน่ะ เออ นะ ด่ากูอีต่างด้าวนะ โอ้ย เจ็บกระดองฮี โอ้ย เจ็บกระดองฮี ตั้งแต่มื้อเช้านี่ได้บอกแล้วเด้ เจ็บกระดองฮี โอ้ย เจ็บกระดองเฮ้ย อีต่างด้าว มึงไม่ได้ขอข้าวใครกิน แต่มึงไปยืมเงินเขาตัดดอกด้วยนะ โอ้ย บังเอิญกูยืม กูพอมีเครดิตเด้บัดนี้ เครดิตดีซะด้วยนะกูน่ะ ยืมแสนก็ได้แสน เออ ยืมล้านก็ได้ล้าน กูไปเอาโฉนดที่ดินกูไปออกมา ล้านหนึ่งน่ะ เขายังให้กูเลย <laughs> เนาะ คิดเบิ่งแหละ เออ ยืม 200,000 ก็ได้ 200,000 สุคิดว่าคนมีเครดิตไหม เขาให้เยอะขนาดนี้นะ เขาน่าจะมีเครดิตอยู่นะ <laughs> เออ โอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่า จงภูมิใจซะเถอะ เออ แทนที่พวกมึงจะพูดว่า ภูมิใจซะ เออ เกิดมาชาติหนึ่งไปยืมเงินใคร ใครก็ให้น่ะ แสดงว่าเครดิตดี รถฟรีดาวน์ก็มีเครดิต รอจ่ายงวดอย่างเดียว ไม่ต้องไปเช็คอะไรมากมาย นะคะ <laughs> น่าจะภูมิใจเนาะ น่าจะแบบว่า ยกย่องหน่อยซะหน่อย ยอหางให้กูหน่อยสิ เผื่อกูจะได้ชมพวกมึงสวยมั่ง ลำพังหอยแห้งๆ ของพวกมึง หอยเหี่ยวๆ ของพวกมึงน่ะ หอยเน่าๆ น่ะ มันขายไม่ได้แล้ว สมัยนี้น่ะ เออ ขายหอยเน่าๆ น่ะ คนยืมเงินนี่เขามีเครดิตนะคะ เห็นไหมเขากู้ธนาคารน่ะ มึงคิดว่ากู้ง่ายๆ เหรอ กู้ธนาคารน่ะ กูยังอิจฉาเลย คนกู้ธนาคารได้เงินตั้ง 4-5 ล้าน บางคนได้เป็นสิบๆ ล้าน บางคนได้ 2-3 ล้าน กูก็อิจฉา กูอิจฉาที่ว่าเขาสามารถกู้ได้มาทำบ้าน ซื้อนู่นซื้อนี่ได้ เออ อีพวกที่มันกู้ไม่ได้น่ะสิ เออ นั่นแหละ หมายถึงพวกมึงน่ะ เข้าใจไหม หมายถึงพวกมึงน่ะ เออ กูอยากจะได้เด้เนาะ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดให้ข่อยเงิน ผู้ใดสิให้ข่อยกู้เงินแน่พี่น้อง ข่อยสิเอาขี้ดินไปจำนองดอกพี่น้องเอ้ย ให้ข่อยกู้แน่เด้อพี่น้อง ข้อยสิเอาเงินมาตบปากพวกมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเอาโฉนดที่ดินข่อยนี่ โฉนดที่ดินบ่าวเพชรนี่นะ มีเท่านั้น เออ อวดอยู่นั่นแหละ ดิ้นอยู่นั่นแหละ เอ้า มีอวดก็อวดไปสิ ดีกว่าไม่มีอวดเหมือนพวกมึงน่ะ มีแต่คำพูด มีแต่เห่า
บ่ได้อวด ความหมายเอาออกมา คือว่ามีคนเพิ่นอยากเห็น
มีเท่าอ่องมือ อ่องฝ่ามือ ว่าซั่น
บ่ได้อวด เอาไว้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเอาสิตั๋วเพิ่น
พู้นน่ะ เอากูใส่รองเท้าเบอร์ 28 มานะ
เพิ่นหาว่าเฮาตั๋วนะ เฮาบ่ได้ตั๋วเนาะ
ดิ้นกันไง วันนี้ก็ดิ้นกันอีกแล้วน่ะ ถืกกูด่าสองรอบสามรอบแล้วพวกมึงนะ กูก็มีความสุข กูด่าพวกมึงอะ ฮะ ดูข้างนอกด้วย ดูให้บุญตา
จังหวัดนะพี่น้องเนี่ย
ไปหมดแหละ ก็มีแม่ยืมเงินมาได้ตั้งหลายแสน แสนสาหัส <laughs> อีไปตัดดอกด้วยนะ กูไม่ต้องห่วงหรอกนี่ กูนะ กูตัดทุกเดือน <laughs> กูจ่ายทุกเดือนดอกนี่กูน่ะ เออ กูไปยืมมา กูตัดทุกเดือนดอกน่ะ เดือนไหนกูไม่มี กูก็ตัดแต่ดอกนั่นแหละ เออ กูมีปัญญาน่ะ ถึงกูจะยืม กูก็มีปัญญาตัดดอกน่ะ นะ คนที่เขาให้ยืมเขาก็คิดว่า เออ กูคงมีปัญญาน่ะ เขาถึงให้น่ะ เนาะ ไม่เหมือนพวกมึงน่ะ หนังหน้าอย่างพวกมึงอะไปยืมเหี้ยอะไรเขาจะให้ อายุก็มากแล้ว อายุเกินเขาไม่ให้อีก เออ การยืมเงินคนอายุเกินเขาก็ไม่ให้นะคะ กลัวทำงานใช้หนี้เขาไม่ได้ <laughs> เออ อย่างกูนี่นะ เขาให้นะคะ ถ้ากูไม่มีกูก็ให้เขายึดบ้านกูว่าซะ <laughs> โฉนดที่ดินกูไปเอาที่ไหนก็ได้ เงินน่ะ แค่ว่ากูต้องการน่ะ จำไว้ด้วยนะ อีควายทั้งหลาย นะ ด่าลูก อันด่าคนต่อหน้าลูก ระวังลูกจำความได้นะ พวกมึงก็เหมือนกัน ด่าครอบครัวกูน่ะ ระวังลูกพวกมึงก็จำความเหี้ยๆของพวกมึงน่ะ คำพูดเน่าๆของพวกมึงได้ด้วยนะ เออ ใจไว้ด้วย อีนรกส่งมาเกิด คลิปนี้ก่อนไปเที่ยวนี่นะ กำลังเดินทางไปเที่ยวนี่ ด่าไป เออ รับฟังได้ก็รับฟัง โลกสวยอย่าเข้ามา บอกไว้ก่อน เออ เอาโลกเหี้ยๆนะเข้ามาเลย ไอ้เหี้ยๆนะเข้ามาฟังเลย กูจะได้ซัดให้มึงแหลกเลยทีนี้น่ะ สร้างอีเมลเจอกูด่า พ่อแม่พี่น้องค่ะ เจอดิฉันด่านะคะ สร้างอีเมลแทบไม่ทัน รีบพิมพ์ใหญ่เลย โดนบล็อกไปซะแล้วนี่ก็รีบสร้างมาใหม่นะ มึงรีบสร้างมาใหม่ กูจะให้มึงสร้างใหม่ตลอดเลย เอาทั้งชีวิตเลย ในเมื่อครอบครัวพวกมึงไม่มีความสุขนัก มายุ่งกับเรื่องของกู อีควายทั้งหลายแหละ โง่ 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 โง่กันทั้งนั้นพวกมึงน่ะ ออกมาด่ากูน่ะ เออ สำน้ำหน้ามีอีแปลงเพศมาด้วยนะ มีอีหน้าตัวเมียแปลงเพศมาด้วยนะคะ มาด่ากู เออ ควยสำสากมองนี่ตัดถิ่มละบ่ควยนั่น <laughs> ตัดทิ้งหรือยังควยสำสากมองนะ ก่อนที่มึงจะมาเลียใต้ผ้าถุงกูน่ะ ฮะ บักควยมึง รวมแก๊งอันกะหรี่เหี่ยวเหี่ยว รวมแก๊งหีหอยหอยหอยแดกแดกหอยเน่าเน่าเหม็นเหม็น เป็นไงล่ะ เปลี่ยนกำอมแล้วบ่ อมขาดแล้วบ่ล่ะควยมึงนั่น ฮะ ตัดทิ้งหรือยังควยมึงน่ะ ก่อนที่มึงมาเป็นผู้หญิงน่ะ ถ้ามึงจะมาเป็นผู้หญิง มึงกรุณาไปตัดควยมึงทิ้งก่อนนะ ก่อนที่มึงจะมาหน้าตัวเมียกูน่ะ อันนี้พูดเฉพาะไอ้ควายหน้าตัวเมียนะคะ รวมแก๊งกับพวกหีหอยเน่าๆน่ะ มาด่าข้อยน่ะ ด่าหยาบคาย พวกมึงอะด่ายิ่งกว่ากูอีก เออ ทำเป็นรับไม่ได้ แค่นี้แหละ มีเวลาเจอกันใหม่ เอ้ย พอแล้ว วันนี้พอแล้ว เดี๋ยวอกแตกตาย เอาแค่นี้พอค่ะ น้ำจิ้ม เดี๋ยวกลับมาจากเที่ยวก่อน ค่อยเจอกันในไลฟ์สด โอเค